สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ท่านที่เกิดราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ซึ่งการทำนายดวงเป็นดวงโดยรวม ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ ชาวราศีกุมภ์ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ แล้วก็จะหยิบไพ่แทนท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้ไพ่10เหรียญค่ะ แฮงแมน <coughs> ขออภัย ตั้งไง 9เหรียญ 10เหรียญ 9เหรียญ แฮงแมนค่ะ 3เหรียญค่ะ ไพ่จัสติส ว้าว 3ถ้วยค่ะ 8ดาบ เพชร เด็กถือถ้วย 6ดาบ และสุดท้าย เด็กถือดาบนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะ มาดูราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์จะเห็นได้ว่า ไพ่ใบแรกที่ได้คือไพ่10เหรียญ 10เหรียญคือไพ่แห่งความร่ำรวย แห่งความเป็นเศรษฐี แห่งความมีเงินมีทองนะคะ ใครที่นะคะ ช่วงนี้นะ คุณอาจจะมีเงินมีทองเข้ามือ มีเงินมีทองเข้ามา หรือบางคนมีทรัพย์สินมีมรดก 10เหรียญนะคะ หรือ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องคิดหนักในเรื่องเงินก็เป็นได้นะคะ คิดหนักในเรื่องเงินก็เป็นได้นะคะ มีไพ่แฮงแมนเข้ามา เนื่องจากคุณมีพันธะมีภาระ มันก็ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากในเรื่องของการเงินนะคะ มีพันธะมีภาระในเรื่องของการเงิน ทำให้คิดเยอะคิดมาก บางทีอาจจะมีรายจ่ายมีอะไรเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มีไพ่9เหรียญเนาะ สิ่งที่ คุณคิดนะคะ คาดหวัง คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณอยู่คนเดียวอ่ะ คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วคุณมีเงินมีทองได้จับจ่ายใช้สอยอะไรเงี้ยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือบ้าง อุปถัมภ์บ้าง หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกงานค้าขายอ่ะ จะค้าขายดีมีกำไรก่อนหน้านี้นะคะ ทำให้ได้เงินมานะคะ ซึ่งไพ่ Justice ไพ่ใหญ่อะอยู่ตำแหน่งนี้ ไพ่ Justice บอกว่าถ้าสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่คุณทำอ่ะ คุณทำดี คุณมีความซื่อสัตย์ คุณมีความยุติธรรม คุณจะได้รับผลของการกระทำของคุณ คือได้รับผลของความยุติธรรมนั้นนะคะ แล้วก็ในเดือนพฤษภาคมนี้คุณได้เฉลิมฉลอง อยู่กับเพื่อนฝูงได้มีความสุขเฮฮาปาร์ตี้นะคะ อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงนั่นเองนะคะ ปัญหาที่เกิดกับคุณถามว่ามีปัญหาไหม มีค่ะ ที่เกิดขึ้นกับคุณ ขออภัยเดี๋ยว ปัญหามีไหม ปัญหามีนะคะ ไพ่แปดดาบขึ้นมา ปัญหาถามว่าปัญหารายล้อมรอบตัวคุณก็มีเยอะ แต่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้อ่ะ คุณปิดหูปิดตามากเกินไปในเรื่องของปัญหา คุณไม่อยากรับรู้ปัญหาอะไรที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเปิดตาออกมานะคะ เปิดตาออกมานะคะ แล้วก็ปลดพันธนาการของคุณออกมา แล้วก็มาดูว่าปัญหาของคุณอ่ะ มีปัญหาอะไรบ้างนะคะ อันไหนที่มันพอจะแก้ได้ แก้ทีละขั้นทีละตอนทีละอย่างนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณปิดหูปิดตาคุณก็เหมือนยังสะสมปัญหาไว้อยู่นะคะ ฉะนั้นเปิดตาออกมาแล้วก็มาดูซิว่าปัญหาที่คุณมีอยู่มีปัญหาอะไร แก้ไปทีละอย่าง แก้ไปทีละเปลาะนะคะ ในเรื่องของปัญหานะ ส่วนในเรื่องของคนรอบข้างคุณเริ่มแบบคุณไม่แน่ใจไม่รู้จะทำยังไง บางทีอารมณ์คุณอยากอยู่คนเดียว อารมณ์คุณอยากแบบทำเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ต้องสนใจใคร ไม่ต้องดูแลคนรอบข้างเลย คุณคิดแบบนี้นะ ตอนนี้คุณรู้สึกแบบนี้นะคะ แต่ว่าทุกสิ่งอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ไพ่6ดาบ ทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ต้องอาศัยระยะเวลา และมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ไพ่สรุปก็คือปัญหาคุณยังอยู่นะคะ คุณต้องสู้กับปัญหาต่อไป เด็ดเดี่ยว มั่นคงนะคะ แล้วก็ยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับปัญหาที่มีอยู่ คุณถึงจะผ่านพ้นไปได้ในวิกฤตช่วงนี้นะคะ ถามว่าเดือนพฤษภาไม่ได้แย่นะคะสำหรับคุณ แต่คุณยังมีพันธะมีภาระที่มันต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือเป็นไพ่โดยรวมของชาวราศีกุมนะคะ เอาเดี๋ยวดูว่า เดี๋ยวจะดูภาพรวมให้ ขออนุญาตเก็บไพ่นี้ก่อนเนาะ ดูภาพรวมไปแล้วนะคะ มาดูเจาะลึกให้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีกุมนะ เนาะมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องงานของชาวราศีกุมได้ไพ่8เหรียญ2ถ้วย โอเคค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญแล้วก็ได้ไพ่ว้าว1ถ้วย จะบอกว่างานคุณดีมาก นะคะ ใครที่ทำงานอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานในองค์กรงานส่วนรวมนะ พ่อค้าแม่ค้าอะไรทั้งหลายเลยนะคะ ดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นลูกจ้าง เพราะว่าด้วยความที่คุณขยัน คุณขยันหมั่นเพียรนะคะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจความขยันของคุณไพ่8เหรียญจะทำให้คุณได้มาซึ่งเงินทองและก็ทรัพย์สิน และก็งานที่คุณทำ ถ้าคุณรักในงานที่ทำเนาะทุกอย่างจะดีขึ้น มันจะทำให้คุณเห็นผล เห็นเงินเห็นทองเห็นทุกอย่าง และก็ถือว่าได้โอกาสดีๆทางด้านการงานไพ่1ถ้วยเป็นโอกาสดีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆบางคนได้งานที่ถูกใจได้งานที่แบบสร้างเงินได้งานที่แบบสร้างตัวนะคะอันนี้บอกเลยไพ่งานของคุณดีมากเลยนะคะของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภานะงานของคุณดีมากใครที่ทำงานอะไรอยู่แล้วจงทำงานเดิมนะคะ เนาะจงทำงานเดิมบางคน สิ่งที่คุณทำมามันเห็นผลมันทำให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกว่า รู้สึกดีรู้สึก อะไรแบบว่า perfect ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้จะใช้คำพูดไหนแต่รู้แต่ว่างานคุณในเดือนนี้ถือว่าโอเคค่ะเนาะ โอเคนะคะ ขออภัย อันนี้ ค่ะอ่ะมาดูเรื่องของการเงินค่ะ การงานไปแล้วนะการเงินของคุณจริงๆไพ่การเงินของคุณก็ออกดีนะในเดือนพฤษภาหมายถึงว่า ไพ่การเงินของคุณอ่ะมันเป็นไพ่ที่ไม่ได้แย่และเป็นไพ่ที่สวย การเงินของคุณไพ่ Hierophant ขึ้นมาไพ่9ถ้วย ไพ่ Nine of Cups แล้วก็ว้าว5ดาบบอกเลยนะการเงินของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณเสมอนะคะใครที่ไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบ ทำทานนะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะชอบ เนี่ยผลบุญจะส่งผลให้คุณอ่ะ อยู่ดีอาจจะอยู่ดีกินดีนะคะไพ่9ถ้วยเข้ามาเนาะมีความสุขอยู่ดีกินดีมีความมุ่งมั่นมีความมั่นใจในเรื่องของ การเงินก็เช่นกัน ด้วยความที่คุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะ คุณชอบให้คนอื่นเนาะ ในเรื่องของการเงินให้ระวังเนาะ ความใจดีของคุณ บางทีความใจดีของคุณมันมากเกินไป นะ ก็อาจจะทำให้คนอื่นเอารัดเอาเปรียบคุณได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ ไพ่ในเรื่องของการเงินอ่ะ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ของชาวราศีกุมคุณอาจจะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยไม่ชอบใจในสิ่งที่คุณทำบางที สิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้คุณอาจจะ หยุดความใจดีของคุณนะคะยืนหยัดด้วยตัวเองนะดูแลตัวเองก่อน คุณเริ่มหันกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองก่อนในเรื่องของการเงินไม่ได้ไปหยิบยื่นให้ใครนะคะดูแลตัวเองอาจจะทำให้คนรอบข้างเขาไม่ถูกใจไม่พอใจคุณก็เป็นได้ขออีกใบหนึ่งได้ไหม นะ ไพ่ใบนี้วะไพ่ Eight of Swords หนึ่งดาบ ยังไงคุณก็ต้องต่อสู้คนเดียวยืนหยัดต่อสู้นะคะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำแบบไหนนะคะ สุดท้ายคุณก็ต้องสู้เองเนาะยืนหยัดด้วยตัวเองค่ะนะคะเนาะอันนี้เรื่องการเงินของชาวราศีกุมนะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภชาวราศีกุมนะคะ มาดูหน่อยโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภชาวราศีกุม โชคลาภชาวราศีกุมนะคะ โชคลาภได้ไพ่ Eight of Swords โชคลาภ Nine of Wands 5ถ้วยแล้วก็2ถ้วยค่ะ โชคลาภจะได้จากคนที่คุณรักนะคนที่คุณรักนำมาให้นะคะ เนาะโชคลาภของคุณคือความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งความมุ่งมั่นของคุณนี่คือโชคลาภของคุณไม่ว่าจะเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นเข้มแข็งในเรื่องของการงานการสู้ไม่ถอยในเรื่องของการงานมันจะทำให้คุณนะมีโชคลาภแล้วก็ คนที่คุณรัก นะอาจจะนำมาให้คุณในเรื่องของโชคลาภซึ่งก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าโชคลาภของคุณน่ะไม่มีเลยนะคะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สมหวังในเรื่องของโชคลาภนะคะแต่อย่าลืมว่าบางทีบางอย่างมันมีสิ่งดีๆรออยู่เลขเด่นของคุณนะบอกเลยเลข2 2นะของชาวราศีกุม เลขเด่นของคุณคือเลข2นะคะในเรื่องของโชคลาภนะเผื่อใครอยากเสี่ยง โชคลาภมาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพชาวราศีกุมภ์ มาดูกันนะคะว่าสุขภาพชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของสุขภาพชาวราศีกุมนะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมนะคุณรู้สึกว่า ตัวคุณหลั่นล้า ตัวคุณแฮปปี้ตัวคุณมีความสุขนะคะ แต่ถามว่าสุขภาพคุณมีปัญหาไหมมีปัญหาข้อขาข้อเท้าข้อเข่านะคะ แล้วก็มีปัญหาด้านปวดหลัง เนาะของชาวราศีกุมนะคะ ให้ระวังเรื่องปวดหลัง บอกเลย นะคะ ปวดหลัง ปวดด้านหลังมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกไตพวก มีปัญหาเท้า เท้าบวม ข้อเท้าอะไรพวกนี้นะคะเนาะ โอเค ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะมาถึงมาดูความรักค่ะ ความรักของชาวราศีกุมภ์ ความรักคนโสด ขอคนโสดก่อนนะ ความรักราศีกุมภ์คนโสดนะ โสด จะดูคนโสด คนที่มีคนคุยและคนที่มีคู่นะคะ เริ่มจากคนโสดก่อนเลย คนโสดชาวราศีกุมภ์ คนโสดได้ไพ่ The World ค่ะ ได้ไพ่สี่ดาบ คนโสดถามว่าช่วงนี้มัน ทำคุณมีความสุขไหม คุณมีความสุข คุณหลั่นล้า คุณแฮปปี้ โสดแล้วมีความสุข โสดแล้วอิสระนะคะ จะไปไหนก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ ไพ่ The World ขึ้นมานะคะ โสดแล้วมีเงิน แต่ถามว่ามีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือไหม มีค่ะ เนาะ มีคนเข้ามาอยากช่วยเหลืออยาก support คุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะ คอยช่วยเหลือคอย support คุณนะคะ คนโสดเนาะ คุณก็เลยว่า สำหรับท่านที่โสดนะ คนโสดนะคะ ไพ่บอกว่า ช่วงนี้ ให้ดูแลตัวเอง รักตัวเอง หรือว่าถ้ามีคนเข้ามาก็ทำให้รู้สึกดีมีความสุขนะคะ หมายถึงว่า ต้องทำให้เขารู้สึกดี ให้เขารู้สึกมีความสุขไปกับคุณด้วย นั่นเองนะคะ นะ คนโสดนะคะ มาดูค่ะสำหรับท่านที่มีคนคุย ในคนที่มีคนคุยนะคะ ในท่านที่มีคนคุย ในท่านที่มีคนคุยนะ ในท่านที่มีคนคุยนะคะ คนคุยของชาวราศีกุมนะ เดี๋ยวสับไพ่แป๊บหนึ่งสำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ท่านที่มีคนคุยได้ไพ่ Magician Magician คิงถือเหรียญ ได้ไพ่ถ้วยหนึ่งถ้วย 6เหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่เขาได้ไพ่ Temperance เด็กถือไม้เท้า 1เหรียญ แล้วก็ 2เหรียญ แล้วก็สุดท้าย ตึมสี่ไม้เท้า โอเค คนคุยอะค่ะ ไพ่คุณสวยมาก ไพ่ Magician นะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะคะ มันมีปาฏิหาริย์ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดี ได้รับโอกาส ได้รับ ความช่วยเหลือนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีเป็นผู้ให้นั่นเองนะคะ ส่วนคนที่คุณคุยอยู่เขาก็มันมีการเปลี่ยนแปลงกับเขาอะเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีเงินมากขึ้น มีเงินมาหมุนมาใช้จ่าย นะคะ ในเรื่องของความรักคุณสามารถที่จะไปต่อได้ คุณมีแพลนทั้งคู่นะ ว่าจะสร้าง ความมั่นคงให้ตัวเองทั้งคู่ ไพ่สี่ไม้เท้ามีโอกาสได้ถึงขั้นได้แต่งงานนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ไพ่บอกเลยว่า นะคะ ความเข้มแข็งความ เข้มแข็งของคุณทั้งคู่นี่แหละทำให้คุณมาถึงจุดที่บอกว่าคุณอยากแต่งงานนะคะเนาะมีโอกาสได้แต่งงานนะคะ อันนี้คือไพ่บอกแบบนั้นนะคะ ของสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ มาดูสำหรับท่านที่มีคู่ค่ะ คนที่มีคู่ชาวราศีกุมภ์ คนที่มีคู่ชาวราศีกุมภ์นะคะ คนที่มีคู่ชาวราศีกุมภ์เดี๋ยวมาดูกันค่ะ คนที่มีคู่ชาวราศีกุมภ์นะ คนมีคู่ชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้คุณ ตัวคุณนะคะ ได้ไพ่10ไม้เท้า ได้ไพ่7 7ถ้วย 1ถ้วยเข้ามาค่ะ ได้ไพ่ The Fool คนที่มีคู่นะคะ คุณได้ไพ่ Knight ถือเหรียญ King ถือเหรียญ ได้ไพ่ Nine of Cups Hangman และ สุดท้ายได้ไพ่6ไม้เท้า สำหรับคนมีคู่ชาวราศีกุมภ์นะ ตัวคุณน่ะเหนื่อย บอกเลยตัวนี้คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณงานเยอะงานมากยุ่ง ไม่มีเวลา นะคะ ยุ่งไม่มีเวลา บางทีคุณมีความคิดที่ อยากมีอยากได้ค่อนข้างจะเยอะตัวคุณนะคะ ชาวราศีกุมภ์ แล้วก็คุณมีถามว่าคุณยังรักไหมคุณก็ยังรักความสัมพันธ์คุณคุณก็ยังรักเขาอยู่ ยัง มองสิ่งดีๆให้เขาอยู่ แต่บางทีช่วงนี้คุณอาจจะอยาก ปลดปล่อยอยากไปเที่ยวอยากไปรีแลกซ์อยากไปพักผ่อนนะคะ ส่วน คู่ของคุณเขาเป็นคนที่ มีทรัพย์สมบัติ มีเงิน แต่มีเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ มีเงินเข้ามือแต่ก็มีรายจ่ายออกไปนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่จิตใจดี ด้วยความเป็นคนที่ใจดี เป็นคนใจดี เป็นคน friendly นะคะ คู่ของคุณเขาอาจจะมีอะไรที่ติดอยู่ในหัวติดอยู่ในใจ มี พันธะ มีภาระผูกพัน บางทีพวกคุณอาจจะไม่ค่อย เข้าใจกัน คนนึงอยากไปเที่ยว แต่คนนึงยังคิดว่าตัวเองยังมีภาระไปไม่ได้ อะไรเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายพวกคุณก็ โอเคในเรื่องของไพ่หกไม้เท้าอ่ะ มันเป็นไพ่เรื่องงาน เขาอาจจะอยากให้งานประสบความสำเร็จ นะคะ ไพ่บอกว่าบางทีก็ต้องมีการเยียวยาหัวใจ เวลาอารมณ์ความรู้สึก ให้เวลาเป็นตัวเยียวยา ให้เวลาเป็นตัวช่วย แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์ connection กันนะ หมายถึงว่ามีอะไรคุยกันบ้าง อะไรกันบ้าง แบบ บางทีมันต้องเปิดใจคุยกัน มันต้อง heart healing อะ เยียวยาหัวใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แบบ ต่างคนต่างมีความคิด ซึ่งกันและกัน มีความคิดแต่ของใครของมันอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นหันหน้ามาคุยกันค่ะ บางทีบางอย่างมันก็ต้อง คุยกัน เปิดใจคุยกันนะคะ เนาะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป หรือตัวเขาก็ต้องเข้าใจเราด้วยเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ นี่คือไพ่รายเดือนของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤษภาคม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ